ก่อนที่เราจะไปชมการสร้างงานศิลปะของตะวัน เราไปทำความรู้จักกับตะวันกันก่อนดีกว่าครับ ว่าเรื่องราวของตะวันนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวุฒิชัยอิ่มมาชื่อเล่นชื่อตะวันนะครับปัจจุบันอายุ 39 ปี อาชีพณตอนนี้รับออกแบบกระเป๋างาน handmade จากหนังรับจ้างงานบรรยายเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าการพูดให้คนอื่นมีพลังนะครับผม สำหรับทุกท่านที่ได้ดูวิดีโอนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเกิดจากความผิดพลาดที่ผมใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดไม่ค่อยดีซึ่งผมเป็นคนที่ค่อนข้างมักง่ายอย่างที่บอกว่าห้ามใส่ว่ายน้ำเราก็ใส่ว่ายน้ำห้ามใส่นอนเราก็ใส่นอนล้างไม่เอี่ยมใส่ไปแล้วรู้สึกแสบเราทนได้ก็ใส่มันไปอย่างเงี้ยครับผมต้องบอกว่ามันใช้เวลานานมากมาประมาณ10 ปีจนวันหนึ่งรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันสามารถทำให้ผมเนี่ยสูญเสียสายตาภายใน 1-2 อาทิตย์นะครับวันที่เราต้องมาตาบอดลงอ่ะเราจะข้ามจุดนั้นได้ยังไงผมใช้เวลา2 ปีครับใช้เวลา2 ปีกว่าจะข้ามจุดนั้นได้แล้วสิ่งที่ทำให้ผม รู้สึกผมมีพลังผมลุกขึ้นมาคือคนที่บ้าน ทำให้ผมมีความสุขครับ เรื่องนี้ที่บ้านอาจจะไม่เคยรู้นะผมต้องบอกว่า แอบร้องไห้ทุกคืนแต่ไม่อยากให้ใครรู้ แอบร้องไห้ทุกคืนไม่อยากให้ใครรู้แต่ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ทำหน้าตาสดใสแต่รู้สึกว่าที่บ้านเนี่ยเฮ้ยเขากังวลกับเรามากแล้วเขาทุกข์กับเรามาก ผมคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำบางสิ่งบางอย่างไงเพื่อให้คนที่บ้านมีความสุขครับผมก็ เลือกที่จะลุกขึ้นมาสู้แล้วจะพร้อมที่จะลุยไปทุกอย่างเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขายังพร้อมที่จะลุยกับเราแล้วเราทำไมไม่พร้อมจะลุยล่ะ ลุกขึ้นมาได้เพราะคนที่บ้านครับ อาชีพงานออกแบบงานหนังของผมเริ่มต้นจากการที่ Connectee นะครับผมที่มาช่วยทำให้เรามีรายได้ขายบนเพจ Facebook ของตัวเองชื่อเพจ Happiness in the Dark ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เรื่องราวความสุขของชายตาบอดคนหนึ่งนะครับผมเผื่อมีใครที่มาอ่านบทความของเราแล้วเนี่ยอยากจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าของเราก็สามารถสั่งซื้อได้จากเพจนี้ได้เลยครับผมถามว่ายากไหมเรายากในวันที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้นะครับผมแต่ในเมื่อวันหนึ่งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์เราก็ต้องมาดีไซน์เองเพื่อให้มาปิดจุดด้อยกับปัญหาที่เราเจอนะครับผมจึงได้ดีไซน์อะไร หลาย ๆ อย่างขึ้นมาเองเพื่อให้ตัวเองน่ะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินพวงกุญแจหลาย ๆ อย่างเลยครับผมกระเป๋าที่ผมทำอยู่เนี่ยทุก ๆ เดือนเนี่ยผมจะไปออกบูธขายสินค้าที่ตลาดนัดภายในของ d t แทตลาดนัดจะมีทุกเดือนนะครับ ไว้ดูไว้ชมกันก่อนได้เลยนะครับ handmade จากหนังแท้ทุกชิ้นนะครับผม100 เดียวนะครับผม100 เดียวนะครับผม อาชีพงานเย็บหนังของผมมันเชื่อมโยงกับศิลปะยังไงต้องบอกว่าทุกครั้งที่ผมจับเส้นด้าย ทุกครั้งที่ผมจับเข็มและทุกตะเข็บของผมเนี่ยคือศิลปะของผม เพราะว่าผมลองเย็บหนังดูทุกๆอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่มีความสุข ความทุกข์ความฝันหรือว่าความหวัง หรือว่าอยากจะทำให้ใครพิเศษสักคนเนี่ยผมเย็บทุกครั้งเหมือนกันนะแต่ลายออกมามันไม่เหมือนกันผมคิดว่าเนี่ยคือศิลปะจริงๆครับผมศิลปะของผมอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของการเพ้นรูปภาพผมเชื่อว่าทุกครั้งเนี่ยที่คนได้จับชิ้นงานของผมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีพลังบวกมากเพราะว่าผมทำงานทุกชิ้นด้วยความรักครับ คือต้องบอกว่าจริงๆศิลปะนะครับผมเราเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กอะทำเพราะตามคุณครูสอนนะครับผมแต่เราไม่เข้าใจว่าศิลปะมันคืออะไรวันหนึ่งเราอยากจะวาดรูปนกเฮ้ยนกมันต้องมีปีกมีหัวมีหางแต่เราวาดไปมันไม่ใช่มันไม่สวยอะอันนี้คือศิลปะที่ผมจำได้ในอดีตนะครับผมแต่พอมาวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยพอเราเข้าใจมากขึ้นว่าศิลปะมันคืออะไร เราเอาจิตวิญญาณของเราอะใส่ไปในสิ่งที่เราจะทำครับผมภาพที่ออกมามันจะเป็นภาพที่เราจะรู้เนี่ยมันคือภาพอะไรมันสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกของเราณตอนนั้นเลยครับ ผมบอกผมโชคดีมากที่ผมมองไม่เห็นเพราะว่าเวลาที่ผมเพ้นงานน่ะผมรู้สึกว่าภาพนั้นมันเป็นภาพที่สวยงามมากในบางครั้งอาจจะรู้สึกเฮ้ยเราอยู่กลางทุ่งนาสีเขียวมีท้องฟ้ามีลมพัดเย็นสบายนึกออกปะภาพนี้มันไม่มีใครเข้าใจเท่ากับเราหรอกครับผม สิ่งที่อยากให้คนทั่วไปมองคนพิการต้องบอกว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วไปเลยทำงานซักเสื้อผ้าทำอาหารกินนอนเหมือนกันเลยครับผมปกติคนทั่วไปอาจจะต้องตื่น6 โมงอาจจะต้องตื่นตี 5หรือว่าตี 4:30เพื่อใช้เวลาให้มันนานขึ้นเพราะว่าเราต้องเตรียมอะไรที่มันมากขึ้นกว่าคนทั่วไปแต่บางครั้งเนี่ย เรายังต้องอาศัยน้ำใจกับคนรอบข้างในสังคมให้ช่วยเหลือเราอะครับผม
จากความคิดของตะวันที่คิดว่าตัวเองนั้นทำงานศิลปะไม่เป็น แต่ด้วยความพยายามเขาสามารถนำศาสตร์ของศิลปะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ ช่วงหน้าเราไปชมกันครับว่าผลงานของตะวันนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร สักครู่เดียวครับ
มันทำให้ผมรู้สึกผมกดดันดันดัน ทำให้ผมไม่ค่อยมีความสุขทำให้ผมเกิดความกังวลวนวน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่างานศิลปะคืออะไรอะไรอะไร เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทำยังไงทำยังไง